หนังสือนี้มีมากมายหลายชนิด นำดวงจิตเริงรื่นชื่นสดใส ให้ความรู้สำเริงบันเทิงใจ ฉันจึงใฝ่ใจสมานอ่านทุกวัน มีวิชาหลายอย่างต่างจำพวก ล้วนสะดวกค้นได้ให้สุขสันต์ วิชาการสรรมาสารพัน ชั่วชีวันฉันอ่านได้ไม่เบื่อเลย บทพระราชนิพนธ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออุทัย โลกของเราหมุนไปทุกวัน ความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลา แล้วเราจะหยุดเรียนรู้ได้อย่างไร Lifelong Learning เพราะเกิดมาจึงต้องมีการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้ตลอดชีวิต หรือ Lifelong Learning คือรูปแบบหนึ่งของการศึกษาที่เริ่มต้นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะอยู่ในวัยไหน ก็สามารถเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด การศึกษาเรียนรู้ไม่ได้จบแค่ในโรงเรียนหรือมหาลัย ไม่ว่าคุณจะเป็นวัยเด็ก วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่หรือวัยชรา ก็ยังสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของตัวเอง และ Lifelong Learning เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณก้าวหน้า และพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต ยุคสมัยเปลี่ยนไป เทคโนโลยีใหม่ๆกำลังเข้ามา การเรียนรู้ไม่ใช่แค่เพื่อสอบถามหรือทำงาน แต่เพื่อให้เราปรับตัวและก้าวทันโลกที่เปลี่ยนแปลง เรากำลังอยู่ในยุคที่ความรู้ใหม่เกิดขึ้นทุกวัน งานที่เคยมั่นคง อาจไม่มั่นคงอีกต่อไป ทักษะที่เคยจำเป็น อาจไม่เพียงพออีกแล้ว
Learning to know, learning to do, learning to be, learning to live together.
การเรียนรู้ตลอดชีวิตจะทำให้เรารู้สึกว่ามีเป้าหมายในการมีชีวิตอยู่ที่ชัดเจนขึ้น ได้โฟกัสกับสิ่งที่คุณสนใจ และช่วยเติมเต็มคุณค่าในการมีชีวิตอยู่ได้อย่างมีความหมายมากขึ้น แล้วเราจะเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างไร อ่านหนังสือหาความรู้จากแหล่งต่างๆ ฝึกทักษะใหม่ๆจากการลงมือทำ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคนรอบข้าง หรือเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด และไม่มีใครแก่เกินเรียน หากเราเปิดใจ โลกแห่งการเรียนรู้ก็จะเปิดรับเราเสมอ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออุทัย พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต เรามีหลักสูตรและกิจกรรมที่ช่วยให้ทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลา มาเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันนะคะ